นั่งลงแอบ
นั่งสิ โอ้ยก็นั่งสิ
กลัวผี
นั่งพักตรงนั้นน่ะแอม
แอม
ตรงนั้น
นั่งแบบเขาอ่ะ
เออ ปั๊มรีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
ได้เลย
เองให้ดูดิขนาดเราวิจารณ์ แต่ฟ้าพูดเราว่า
กูจะรู้ไหมไอ้เหี้ย
พี่อย่าพูดเยอะได้ไหม
เองส่งภาพ ภาคหน่อยภาคตัดคลิป
ตอนนี้นะครับผมกำลัง
คลิปจากใหญ่มา
ไปนาครูใหญ่
ผมจะไปนาครูใหญ่ครับ
ขณะนี้เราออกจากโรงเรียนเพื่อที่จะไปนาของครูใหญ่นะคะ
ไปดำนา
ไปทำอะไรกัน
ไปดำนา
ไปดำนา
ที่ไหน
เอาผมบอกว่าเนี่ย
ที่นาครู
เออ
นี่คนอาจารย์
โอ้
นานา
วัว เคยเห็นไหม
ไม่เคยไม่กราบเลย
ไม่กราบ แต่แอมนั่งกินท่อนอยู่ดีที่หมอ ถ้าหกใส่เขานะแอมนะ
ว่ามันก็แล้วแต่
น้ำที่เป็นโชคเลย
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะเอง
ตรงนี้ไงเนี่ย
ที่ทุเรียนอ่ะ
ตรงเนี้ย
สวนทุเรียน
โบบายโบบายโบบาย
นี่เหรอ
ใช่ไหมวะ
ตรงนี้ใช่ไหมวะ
เออใช่
ใช่ ข้างบ้านนะสา ที่จริงมันเป็นสวนยาง
ก็จัด
ใช่ตรงนี้เคยมีตรงนี้มันน่าใหญ่กว่าตรง
ไม่ได้เขามาไง
มันยังอยู่อยู่เลยเออ
กำลังปลูกอยู่เลย ตอนนั้นน่ะ
เองวันนั้นนะเขามา
เออ
เออวันนั้น
ก็พากันเดินกับ
เขาก็มา
แล้วเขาก็มาอีกทีแล้วเจอพอปลูกใกล้จะเสร็จแล้ว
เขามานั่งถ่ายรูปอยู่ตรงนั้นนี่แหละ
กระต๊อบกระต๊อบ
เออเขามานั่งถ่ายรูปตรงนั้นแล้วเขาก็เดินกลับเดินลัดสวนยางตรงนั้นแหละ
เขาสั่งมา
โชคดี
แสบเนาะ
อะไรนะเก่ง เจ็บตูดทำไมชีวิตเจ็บตูดไปไหน ทำไมมันเจ็บอย่างเงี้ยเจ็บปุ๊บนะ
มันนั่งตรงนี้แบบ
ปวดขา
กูเองหอมนาข้าวอ่ะ
นั่งแล้วขึ้นไปนั่ง
วันนี้เราจะเฮ็ดยัง คิวไอ้อย่างพูดอันนี้เลย
ไปปลูกเขาไปดำหน้า
ไอ้นี่แหละไอ้แอมจะตรงนี้ได้ไหม
นี่แหละเขามานั่งถ่ายรูปไอ้ตรงต้นนั่นแหละ
นี่เองมัน
บรรยากาศดีเกิน
เหมือนรูปอะไรสักอย่างอ่ะ
อย่าดูนะ
บ้า
เองกำลังจะลงไป
นานี่โอไฮโอ
ไอ้ที่บอกต้องจับขวดน้ำดูดิว่าน้ำมันจะ
แล้ว ไม่ท่วมน้ำมันลดแล้ว
ไม่เออมันใช่ ดูจากตรงนี้
เองระวังนะจับไว้จับไว้ จะตกนะ
ฟาร์มรีวิวดิ
ขณะนี้เรากำลังจะผ่านฝายนะครับล้น
อันนี้ฝายน้ำล้นนะครับ
ไฟน้ำล้น
เออว่ะ
ไอพี่ว่าแต่ไม่ล้น
โอ้ยอยากเล่น
โอ้ที่แรก
อยาก
อยากเล่น
เกาะดีๆเกาะดีๆ
อุ้ย
อุ้
ทำไมมัน
ที่แรกเนี่ยเอง
เองที่แรกมันไม่ล้นเด็ด
ย
เดี๋ยวกลับมาล้างตัวตรงนี้แหละแล้วค่อยต่อล้างตัว
ตอนเย็น
เย้
เองมันน่ากลัวไม่อยากลง
มันน่าเขายังมากันแค่ไม่กี่คนเลย มันน่ากลัวตรงไหนวะแอม
โอ้ยเองรู้จักคนกลัวน้ำไหม
โคตรดุเลยใช่ ไม่เคยไม่เคย
เอ็งเป็นเต่าเอ็งกลัวน้ำเออ
เองเขาใส่ กางเกงมาเออแอมไม่เป็นเต่าไอ้กลัวน้ำได้ไง
เองเขาใส่กางเกงมาได้เองใส่มาไหม
เขาก็ใส่
ใส่มา
แต่
สีแดงเลือดหมู
แทบจะไม่เห็นนะเออ
ใช่ไง
เขาใส่แดงเลือด
เนี่ยถ้าเขายืนมันก็จะประมาณนี้
ห้าผม
เอ็งดู สั้นขนาดนี้อ้าว
อีกกว่าเอ๊ะ
อาฟาน
น้ำมันหกใส่เขาอ่ะ
เอาโห เขาเห็นตั้งแต่
นี่ไงแม่เด็กฟาง
เขาเห็นตั้งแต่ลงฝายแล้ว
อ้าวฟางใส่อะไรอะฟาง
อุ้ย
โอ้เยี่ยม
ไอพิงจำภูเขานั้นได้ไหมที่เราไปฝ่ายน้ำรถเราเห็นนะ
ภูเขาไฟ
อ๋อพญานาคจ้ะทำไมไม่บอกเขาเอิญว่าน้ำมันใส่
เขาเห็นตั้งแต่ลงฝายแล้วแต่เขาว่าจะ
หอแล้วเด้อพี่น้อง
อันนี้เหรอ
ใช่
นั่นไงกัน
เออ
โอ้ยสึกกัน
แม่เต็ม อุ้ยอย่าบอกนะว่าเราจะมาดำตรงนี้
เธอจะฉันดีๆความรู้สึกดีๆไม่มีมาบอก
เขาไม่เคยเองเชื่อไหมว่า ในชีวิตหนึ่งอ่ะก็นี่คือครั้งแรกที่เขามาดำนา
ไว้ไม่ดีแบบนี้แม่ที่เป็น
เออครั้งแรกของการ
เออ
สวัสดีจ้า
แล้วถึงแล้ว ปิดดัน